เจาะข่าวร้อน ล้วงข่าวลึก
กลับเข้ามาในอีกช่วงหนึ่งนะคะของทางรายการค่ะแล้วก็ช่วงนี้มาตามกันกับนะคะการแถลงข่าวของทางกลุ่มแนวร่วมประชาธิปไตยต่อต้านเผด็จการแห่งชาติหรือว่านปชในวันนี้นะคะซึ่งทางอาจารย์ธิดาถาวรเศรษฐ์ประธานนปชนั้นแม้ว่านะคะจะติดภารกิจอยู่ที่ต่างประเทศค่ะแต่ว่าก็ได้ใช้วิธีวิดีโอลิงก์นะคะเพื่อเข้ามารายงานถึงความคืบหน้าหลังจากที่ได้ไปยื่นเอกสารแถลงการนะคะขอให้ทางศาลอาญาระหว่างประเทศนั้นรับพิจารณาคดีเกี่ยวกับเหตุการณ์การชุมนุมของคนเสื้อแดงเมื่อช่วงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม กับกรณีที่มีผู้เสียชีวิตและก็ได้รับบาดเจ็บเป็นจำนวนมากนั่นเองนะคะ โดยอาจารย์ธิดานะคะได้วิดีโอลิงก์มาจากกรุงเบอร์ลินประเทศเยอรมันค่ะว่ากระบวนการในการทำงานนั้นได้เสร็จสิ้นไปด้วยดีแต่ขอเรียกร้องไปยังนายกรัฐมนตรีนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรให้ลงนามเอกสารรับรองเขตอำนาจศาลอาญาระหว่างประเทศเพื่อให้ศาลนั้นมีอำนาจในการพิจารณาเฉพาะคดีสลายการชุมนุมในช่วงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม โดยที่ไม่ไปยุ่งเกี่ยวกับเรื่องอื่นของประเทศไทยค่ะ
สสทั้งหลายได้นำเสนอเพื่อที่จะขอให้ อนุมัติให้ ไอ ซี ซี นะฮะสามารถมีเขตอำนาจศาลใน ของ ไอ ซี ซี ในห้วงเวลา ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ซึ่งเป็นเวลาเฉพาะและสามารถนำเรื่องที่เกิดขึ้น มาได้โดยไม่ได้เกี่ยวข้องกับเรื่องอื่นๆของประเทศไทยนะฮะเพราะฉะนั้นในเรื่องนี้เนี่ยเราจึงอยากเรียกร้องอีกครั้งหนึ่งว่า เพื่อให้อำนาจของประชาชน ได้มีโอกาสเกิดขึ้นจริงๆ เพราะฉะนั้น การที่นาย จะ ช่วยเหลืออีกทางหนึ่งเพื่อนำคดีขึ้นศาลได้อย่างรวดเร็วก็คือการเซ็นนะฮะที่อนุมัติให้ ไอ ซี ซี มีขอบเขตอำนาจเฉพาะที่เฉพาะเวลาในประเทศไทย นะนี่จึงเป็นข้อเรียกร้องของเราเพราะว่าขณะนี้ประชาชนนั้น ถึงแม้จะเป็นฝ่ายที่ถูกต้องชอบธรรม
และสำหรับสาเหตุนะคะที่ศาลไม่สามารถพิจารณาคำร้องของนปชได้นะคะก็เป็นเพราะสถานะของประเทศไทยกับศาลอาญาระหว่างประเทศนั้นได้มีการลงนามอนุสัญญากรุงโรมเท่านั้นค่ะแต่ว่ายังไม่ได้มีการให้สัตยาบันหรือว่าให้ความยอมรับหรือให้ความเห็นชอบแต่อย่างใด
ส่วนกรณีที่นางธิดาบอกว่าจะให้นายกรัฐมนตรีเซ็นรับรองเพื่อพิจารณาเฉพาะเรื่องคดีคนเสื้อแดงก็จะต้องไปพิจารณาว่าสามารถเกิดขึ้นได้จริงหรือไม่แต่ ทั้งนี้ค่ะนางธิดาก็ตั้งข้อสังเกตนะคะบอกว่าช่างน่าแปลกใจว่าทำไมถึงเลือกชี้ไปในทิศทางในเรื่องดังกล่าวนี้นะคะ ได้มีการชี้เรื่องดังกล่าวนี้หรือว่าเป็นเพราะว่าทั้งคนเสื้อแดงหรือแม้กระทั่งรัฐบาลเองต้องการที่จะหลบหลีกการดำเนินคดีกับพันตำรวจโททักษิณชินวัตรในข้อหาฆ่าตัดตอน สองพันห้าร้อย ศพเนื่องจากเข้าข่ายการรับพิจารณาคดีของศาลอาญาระหว่างประเทศชัดเจน ศาลอาญาระหว่างประเทศมีอำนาจชำระคดีนะคะสำหรับความผิดอาญาสี่ประเภทด้วยกันค่ะคุณผู้ชมคะซึ่งนั่นก็คือความผิดอาญาฐานล้างชาติความผิดอาญาต่อมนุษยชาติความผิดอาญาศึกค่ะและความผิดอาญาฐานรุกรานนั่นเองค่ะ
อาจารย์ธิดายังกล่าวอีกนะคะว่าหลังจากนี้นะคะจะได้เดินทางไปยังประเทศเดนมาร์กและก็ฝรั่งเศสนะคะเพื่อขยายองค์กรคนเสื้อแดงโดยการจัดตั้งโรงเรียนนปชนะคะทั้งสองประเทศพร้อมกับย้ำด้วยนะคะว่าคนเสื้อแดงที่อยู่ในต่างประเทศนั้นจะไม่ได้อยู่ในสถานะของผู้ชมและผู้เชียร์อีกต่อไปแต่จะต้องมีส่วนร่วมอย่างเป็นเครือข่ายเพื่อที่จะช่วยเหลือให้ภารกิจของคนเสื้อแดงนั้นสำเร็จลุล่วงและทำให้คนทั้งโลกได้รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นภายในประเทศไทย
ขณะนี้เรามาที่ยุโรปเพื่อที่ให้เครือข่ายเหล่านี้ได้ปฏิบัติการอย่างเข้มแข็งยามที่มีการรัฐประหารหรือมีสิ่งไม่ชอบมาพากลเกิดขึ้นในประเทศไทย เพราะนี่จึงเป็นเรื่องสำคัญมากที่เป็นภารกิจที่คนเสื้อแดงในต่างประเทศจะต้องเข้ามามีบทบาทสำคัญในการต่อสู้เพื่อที่จะเชื่อมโยงและหนุนช่วยการต่อสู้ในประเทศเพราะนั้นเราจึงมากระตุ้นพวกเขาให้มีกำลังใจให้รับรู้ว่าภาระหน้าที่ ขณะนี้ของพวกเขาสำคัญยิ่งที่จะทำให้โลกทั้งโลกได้รู้ว่ามีอะไรเกิดขึ้นในประเทศไทยและที่จะทำให้โลกทั้งโลกนั้นได้หันมาสนใจประเทศไทยและรู้ว่าความจริงนั้น เป็นความจริงที่ประชาชนเจ็บปวดและถูกกระทำไม่ใช่สิ่งที่พวกเขาถูกบิดเบือนนะข้อมูลแล้วใส่ร้ายประเทศไทยใส่ร้ายประชาชนคนเสื้อแดงรวมทั้งคุณทักษิณชินวัตรนี่จึงเป็นภาระหน้าที่ที่สองที่เรากำลังทำอยู่
ค่ะคุณผู้ชมคะเมื่อวานเป็นตอนแรกนะคะที่เราได้ไปตรวจสอบเอกสาร แถลงการค่ะของที่มีทางนปชนะคะที่มีต่อทางศาลอาญาระหว่างประเทศนะคะในวันนี้ค่ะเราจะมาตรวจสอบในตอนที่สองกันกับการแถลงการดังกล่าวโดยสำนักข่าวทีนิวส์ของเรานะคะก็อยากจะเน้นย้ำให้กับคุณผู้ชมค่ะว่าการเคลื่อนไหวของนปชในต่างประเทศนั้นถือว่าเป็นหนึ่งในยุทธวิธีภายใต้ยุทธศาสตร์สองขาห้าเขตการต่อสู้เพื่อที่จะนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงโครงสร้างของประเทศนั่นเองค่ะ
ยุทธศาสตร์สองขาห้าเขต เราเพิ่มเขตที่ห้าคือเขตที่อยู่ในไซเบอร์โลกไซเบอร์เป็นเขตยุทธศาสตร์ที่ห้าของเรา พี่น้องต้องเข้าไปร่วมต่อสู้ในเขตนี้ด้วย เขตที่หนึ่งในชนบทเขตที่สองในเมืองเขตที่สามในกรุงเทพเขตที่สี่ในต่างประเทศเขตที่ห้าในโลกไซเบอร์พี่น้องเราต้องสู้ทุกเขตเลย แต่เขตตัดสินแพ้ชนะอยู่ที่นี่กรุงเทพมหานคร ถ้านับจากกบฏหมอเหลงในครศร้อยสามสิบคือพศสองพันสี่ร้อยห้าสิบสี่นับมาถึงปีนี้ก็ร้อยปีพอดีแล้วค่ะ ร้อยปีแล้วความพยายามที่ต้องการประชาธิปไตย มันน่าจะให้รางวัลคนไทยได้แล้วนะครบร้อยปีแล้วนี่ รางวัลที่ชอบธรรม นะคะดังนั้น ยุทธศาสตร์สองขาห้าเขตสร้างที่มั่นทางการเมืองหมายความว่าให้มีคนเสื้อแดงเต็มเลยเต็มอย่างแน่นหนาเลยนั่นถึงจะเป็นที่มั่นทางการเมืองนะคะ จากนี้ สิ่งที่เราจะต้องทำต่อมาก็คือว่า เราต้องเข้าใจว่าความขัดแย้งหลักในสังคมเป็นความขัดแย้งของกลุ่มบุคคลในระบอบอำมาตย์กับประชาชนไทย แล้วประชาชนไทยเนี่ยมันเป็นส่วนข้างมากของสังคมไทยใช่หรือเปล่า แล้วคนในระบอบอำมาตย์มันมีอยู่เท่าไหร่นิดเดียวใช่ไหม ถ้าเช่นนั้นอนาคตเนี่ยมันจะเป็นไปได้อย่างไรที่ประชาชนส่วนใหญ่จะไม่สามารถเอาอำนาจคืนจากคนกลุ่มเดียวเล็กนิดเดียว มันเป็นไปได้ไม่ได้หรืออย่างไรที่เราจะเรียกอำนาจคืนกลับมา
ค่ะท่านผู้ชมคะเราก็มาเตือนความจำนะคะแล้วก็ทำความเข้าใจกันอีกครั้งหนึ่งละค่ะเพราะถ้าถามนะคะว่าการต่อสู้นะคะผ่านห้าสนามรบของนปชนั้นนปชกำลังมุ่งเป้านะคะไปสู่เป้าหมายอะไรและนะคะต้องการที่จะย้อนกลับนะคะไปฟังคำประกาศยุทธศาสตร์นั้นนะคะท่านผู้ชมเราก็จะต้องย้อนกลับไปฟังนะคะกับคำประกาศยุทธศาสตร์ของอาจารย์ธิดาทั้งสามระยะซึ่งจะมีดังต่อไปนี้ค่ะ
ทางยุทธศาสตร์มีสามระยะ ระยะยาวก็คือเป้าหมายก็คือระบอบอมาตยาธิปไตยระยะกลางก็คือรัฐธรรมนูญและกฎหมายที่ไม่เป็นธรรมทั้งปวงและเฉพาะหน้าก็คือ รัฐบาลที่มาจากระบอบอมาตยาธิปไตยต้องไปตามวิถีทางในระบอบประชาธิปไตย
ค่ะได้ยินได้ฟังชัดเจนแบบนี้แล้วนะคะไม่ว่าจะเป็นการโค่นล้มรัฐบาลอภิสิทธิ์หรือว่าการแก้ไขรัฐธรรมนูญแต่ว่าเป้าหมายสุดท้ายของนปชนั่นก็คือการมุ่งไปสู่การโค่นล้มเครือข่ายอำมาตย์ค่ะซึ่งจนถึงวันนี้นะคะสังคมก็ยังคลางแคลงใจกันอยู่นะคะว่าอำมาตย์ที่ว่านั้นหมายถึงใครหรือสถาบันใดกันแน่ค่ะ
ค่ะและเมื่อพิจารณานะคะจากคำกล่าวอ้างนะคะของอาจารย์ธิดาบนเวทีการชุมนุมนะคะเมื่อช่วงวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายนนะคะที่ผ่านมาเป้าหมายที่ว่านี้นะคะก็คือการสานต่อภารกิจของคณะราษฎรซึ่งทางสำนักข่าวทีนิวส์นะคะก็อยากจะ ย้อนถามกลับนะคะไปยังทางอาจารย์ธิดาและก็คนเสื้อแดงด้วยเหมือนกันละค่ะว่าการสานต่อภารกิจของคณะราษฎรนั้นนะคะเป็นความเข้าใจในแบบเดียวกันกับที่ทางอาจารย์ใจอึ้งภากรแกนนำขบวนการล้มเจ้านั้นเข้าใจเอาไว้หรือไม่โดยในวันที่ หก สิงหาคมนะคะปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ในใจอึ้งภากรได้ออกแถลงการตั้งธงรบกับสถาบันพระมหากษัตริย์ เพราะมีคำเตือนให้คนเสื้อแดงที่ไม่เอาเจ้าเหมือนผมเราต้องยอมรับความจริงและไม่ประเมินฝ่ายอำมาตย์ต่ำไปกระแสไม่เอาเจ้าที่แพร่ไปทั่วจะไม่เกิดผลโดยอัตโนมัติถ้าเราไม่รู้จักสู้ดังนั้นเราต้องใช้ปัญญาในการทำภาระที่ยังค้างอยู่ของการปฏิวัติ สองสี่เจ็ดห้า ให้เสร็จสิ้นแล้วเราจะได้ประชาธิปไตยที่แท้จริง ซึ่งในเวลาต่อมาในใจก็มีการเปิดเผยถึงเป้าหมายการต่อสู้ที่แท้จริงผ่านแถลงการของสยามแดงว่าเป็นการสร้างระบอบสาธารณรัฐขึ้นในประเทศไทย สังคมไทยปัจจุบันชนชั้นปกครองร่วมรับผลประโยชน์จากการใช้สถาบันเป็นเครื่องมือและดูเหมือนว่าจะไม่ยอมยกเลิกพฤติกรรมแบบนี้ดังนั้นวิธีการในการแก้ไขปัญหานี้ที่ดีที่สุดจึงเป็นการสร้างระบอบสาธารณรัฐขึ้นในประเทศไทยเพื่อให้ทุกตำแหน่งมาจากการเลือกตั้งโดยประชาชน
และสำหรับเป้าหมายของแดงนปชนะคะจะใช้เป้าหมายเดียวกันกับแดงล้มเจ้าหรือไม่สำนักข่าวทีนิวส์ค่ะก็อยากจะเรียกร้องไปยังนางธิดาแล้วก็คนเสื้อแดงนะคะว่าความหมายของคำว่าแสวงจุดร่วมสงวนจุดต่างและการรวมพลังกันทุกกลุ่มทั้งในและต่างประเทศหมายถึงการที่จะต้องร่วมมือกันด้วยใจด้วยใช่หรือไม่ค่ะ
มีเครือข่ายต่างประเทศส่งข้อมูลไปต่างประเทศใครมีเครือข่ายในประเทศส่งข้อมูลให้เกิดองค์ความรู้ของประชาชนต้องช่วยกันทำทุกคน ใครอึดกว่า ใครเฉียบแหลมกว่า ใครมีแนวร่วม ทั้งในและต่างประเทศมากกว่า คนนั้นจะได้รับชัยชนะในวันสุดท้ายของการต่อสู้
เราคือมิตรต่อกัน แตกต่างกันได้แตกต่างกันบ้างแต่เราต้องไม่ใช้ท่าทีที่เป็นศัตรูเพราะพวกเราทั้งหมดล้วนอยู่ฝ่ายประชาชนมีหัวหัวใจดวงเดียวกันคือหัวใจของนักต่อสู้ เพื่อประชาธิปไตยและความเป็นคนเท่าเทียมกันในประเทศนี้ใช่ไหมพี่น้อง
เจาะข่าวร้อน ล้วงข่าวลึก